รื่องยนต์ของรถยนต์ทำงานอย่างไร และหมายเหตุเกี่ยวกับรถยนต์ไฮบริดแก๊สไฟฟ้าด้วยหัวเทียน หากประสบการณ์เดียวของคุณเกี่ยวกับการทำงานภายในเครื่องยนต์ของรถยนต์คือการซ่อมแซมนั้นมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ กราฟิกนี้เหมาะสำหรับคุณ เครื่องยนต์ของรถยนต์เป็นสิ่งมหัศจรรย์ทางกลไกที่ยอดเยี่ยมอย่างน่าประหลาดใจได้เวลาเรียนรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับเวทมนต์ภายใต้ประทุนแล้ว วาล์วรอบ 4 จังหวะพอร์ต ID พอร์ตไอเสีย 13 มาดูภายในกระบอกเดียวกันจังหวะการบริโภคลูกสูบเลื่อนลงดูดอากาศเข้าไปในกระบอกสูบผ่านวาล์ว ID ที่เปิดอยู่เมื่อเชื้อเพลิงถูกฉีดเข้าไปหัวฉีดน้ำมันเชื้อเพลิงจังหวะการบีบอัดลูกสูบเมื่อวาล์วทั้งหมดปิดลูกสูบจะดันกลับขึ้นมาบีบอัดส่วนผสมของเชื้อเพลิงกับอากาศการบีบอัดส่วนผสมให้กำลังและประสิทธิภาพที่ดีขึ้นก้านสูบจังหวะกำลังประกายไฟจะจุด ส่วนผสมของเชื้อเพลิงและอากาศอัดและการเผาไหม้ที่เกิดขึ้นจะบังคับให้ลูกสูบลงไปที่ด้านล่างของกระบอกสูบอีกครั้งกระบอกสูบออกทางวาล์วไอเสียที่เปิดอยู่ลูกสูบกลับขึ้นมาดันส่วนผสมที่ใช้แล้วจังหวะไอเสียคานิมาเครื่องยนต์ของคุณอาจมีมากกว่าหนึ่งสูบยกเว้นกรณีที่รถหลักของคุณคือเครื่องตัดหญ้าไม่ดูหมิ่น นี่คือการตั้งค่าสี่สูบเพลาลูกเบี้ยวกล้องเกียร์แคมรอบต่อนาที RPM หมายถึงรอบต่อนาที หากเครื่องยนต์ของคุณทำงานที่ 3,000 รอบต่อนาที นั่นคือรอบเพลาข้อเหวี่ยงเต็ม 50 รอบต่อวินาที สายพานราวลิ้น หรือโซ่ สายพานราวลิ้น หรือโซ่ประสานการหมุนของเพลาข้อเหวี่ยงและเพลาลูกเบี้ยวเพื่อให้วาล์วของเครื่องยนต์เปิดและปิดในเวลาที่เหมาะสมระหว่างจังหวะไอดีและไอเสียของกระบอกสูบแต่ละจังหวะ นอกจากนี้ยังป้องกันไม่ให้ลูกสูบกระแทกกับวาล์วฝาสูบบล็อกเครื่องยนต์มู่เล่สายพานราวลิ้น ตามที่แสดง เป็นสายพานยางที่มักจะมีฟันอยู่บนพื้นผิวด้านในขณะที่โซ่ทัมมิ่งเป็นโซ่ลูกกลิ้งโลหะ MAG ข้อเหวี่ยงด้านหน้าเพลาข้อเหวี่ยงส่งกำลังลูกสูบออกจากเครื่องยนต์และไปที่ล้อในที่สุด มีตุ้มถ่วงเพื่อสร้างการหมุนที่สมดุลการกำหนดค่าเครื่องยนต์อื่นๆ อากาศ ออกซิเจน ท่อร่วมไอดีกรองอากาศอัตราส่วนของแก๊สต่อออกซิเจนที่เครื่องยนต์ต้องการคือ 1นาฬิกา14 นาทีน้ำมันเบนซินแต่ละส่วนต้องการออกซิเจน 14 ส่วนในถังขนาด 20 แกลลอนเครื่องยนต์ของคุณจะใช้ออกซิเจน 20,000 ลูกบาศก์ฟุตเทียบเท่ากับบ้านขนาด 2,500 ตารางฟุต ด้านหน้าเอมันน้ำมันเครื่องใช้สำหรับหล่อลื่นชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหวทำความสะอาดป้องกันการกัดกร่อนปรับปรุงการซีลและทำให้เครื่องยนต์เย็นลงโดยการนำพาความร้อนออกจากชิ้นส่วนที่เคลื่อนไหววงแหวนรอบด้านบนของหัวลูกสูบช่วยป้องกันไม่ให้น้ำมันออกจากกระบวนการเผาไหม้ในขณะเดียวกันก็ช่วยให้กระบอกสูบได้รับการหล่อลื่นด้านหน้าคลังน้ำมันคลังน้ำมันเป็นช่องทางที่ขนส่งน้ำมันไปยังชิ้นส่วนต่างๆของเครื่องยนต์เทอร์โมสตัทเทอร์โมสตัทควบคุมอุณหภูมิของน้ำหล่อเย็นโดยกำหนดเส้นทางของน้ำหล่อเย็นกลับผ่านเครื่องยนต์หรือไปที่หม้อน้ำเพื่อระบายความร้อนเพิ่มเติมปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันช่วยให้น้ำมันมีแรงดันและไหลผ่านเครื่องยนต์อย่างเหมาะสมกรองน้ำมันไส้กรองน้ำมันเครื่องจะขจัดวัสดุที่ไม่ต้องการออกจากน้ำมันเครื่องกระทะน้ำมันกระทะน้ำมันรองรับน้ำมันเครื่องเสียท่อร่วมไอเสียเครื่องฟอกไอเสียรวบรวมก๊าซจากหลายกระบอกสูบไว้ ในท่อเดียวตัวเร่งปฏิกิริยาท่อไอเสียคอนเวอร์เตอร์ช่วยลดสารพิษในไอเสียของเครื่องยนต์ท่อไอเสียช่วยลดเสียงไอเสียของเครื่องยนต์ด้านหน้า ช่องน้ำหล่อเย็นล้อมรอบกระบอกสูบและช่องต่างๆในเสื้อสูบและฝาสูบคูลลิ่งเครื่องยนต์ร้อนจัดระบบระบายความร้อนของรถยนต์ที่กำลังแล่นไปตามทางด่วนจะกระจายความร้อนมากพอที่จะทำให้บ้านขนาดปานกลางสองหลังอุ่นขึ้นได้ 387.1 องศาฟาเรนไฮต์ 197.3 องศาเซลเซียส บอลแช่แข็ง ป้องกันการแช่แข็งแอนตี้ฟรีซน้ำยาหล่อเย็นเครื่องยนต์ คือของเหลวสีเขียวในหม้อน้ำของคุณโดยปกติแล้วจะอยู่ในส่วนผสมของน้ำหล่อเย็นและน้ำในอัตราส่วนเศษ 50 ส่วน 50 ได้รับการออกแบบมาให้ต้านทานการเปลี่ยนแปลงที่เกี่ยวข้องกับอุณหภูมิเช่นการแช่แข็งหรือการเดือด 212 องศาฟาเรนไฮต์ 99.98 องศาเซลเซียส และพัดลมหม้อน้ำทำจากท่อโลหะและครีบเมื่อสารหล่อเย็นร้อนไหลกลับจากบล็อกเครื่องยนต์มันจะผ่านท่ออากาศที่ไหลผ่านหม้อน้ำเหนือครีบทำให้สารหล่อเย็นเย็นลงเพื่อเตรียมพร้อมสำหรับการหมุนเวียนรอบเครื่องยนต์ 32 องศาฟาเรนไฮต์ 0.0 องศาเซลเซียส ปั๊มน้ำ 8.78 องศาฟาเรนไฮต์ -12.9 องศาเซลเซียส ปั๊มน้ำช่วยให้ระบบน้ำหล่อเย็นไหลเวียนและมีแรงดันอย่างเหมาะสม 0 องศาน้ำยาหล่อเย็นจัดจำหน่ายจ่ายไฟฟ้าไปยังหัวเทียนตามจังหวะและเวลาที่ถูกต้องกระบอกยิงทีละกระบอกและตามลำดับ เฉพาะสายหัวเทียนไฟฟ้าหัวเทียนส่งประกายไฟฟ้าที่จุด ส่วนผสมของอากาศเชื้อเพลิงสำหรับการเผาไหม้หัวเทียนประกอบด้วยอิเล็กโทรดโลหะด้านนอกที่เป็นเกลียวปลอก โดยมีอิเล็กโทรดโลหะด้านในซึ่งหุ้มฉนวนด้วยพอร์ซเลนด้านหน้าแบตเตอรี่จ่ายไฟสำหรับสตาร์ทและระบบไฟฟ้าอื่นๆ ประกายไฟเกิดขึ้นในช่องว่างระหว่างอิเล็กโทรดเหล่านี้ไดชาร์จสตาร์เตอร์เครื่องกำเนิดไฟฟ้ากระแสสลับทำงานข้อเหวี่ยงเช่นเครื่องกำเนิดไฟฟ้าแปลงพลังงานกลของเครื่องยนต์เป็นไฟฟ้าชาร์จแบตเตอรี่หรือเดินระบบไฟฟ้าอื่นๆขณะที่เครื่องยนต์ทำงานเครื่องยนต์เพื่อเริ่มการเผาไหม้กระบวนการแบบเต็มๆโมเดลนี้เป็นตัวอย่างที่เข้าใจง่ายของวิทยาศาสตร์พื้นฐานเบื้องหลังเครื่องยนต์แก๊สรถยนต์ถึงกระนั้นก็ดูซับซ้อนทีเดียวไม่แปลกใจเลยว่าทำไมพวกเราส่วนใหญ่การเปิดประตูประทุนรู้สึกเหมือน เปิดประตูสู่อีกมิติหนึ่งสายพานเครื่องยนต์สายพานภายนอกใช้เพื่อขับเคลื่อนอุปกรณ์ต่อพ่วงหลายตัวเช่นพัดลมเครื่องยนต์ไดชาร์จปั๊มพวงมาลัยพาวเวอร์ปั๊มน้ำคอมเพรสเซอร์เครื่องปรับอากาศและอื่นๆรถยนต์ไฮบริดโดยทั่วไปจะใช้น้ำมันเบนซินและมอเตอร์ไฟฟ้าร่วมกันในการผลิตพลังงานเครื่องยนต์เบนซินในระบบเหล่านี้มักมีขนาดเล็กกว่าและมีประสิทธิภาพมากกว่าเครื่องยนต์ที่ใช้แก๊สอย่างเดียวรถยนต์ไฮบริดใช้มอเตอร์ไฟฟ้าในหลายๆด้านได้แก่การเบรกแบบใหม่มอเตอร์ไฟฟ้าใช้แรงต้านกับระบบขับเคลื่อนซึ่งทำให้ล้อหมุนช้าลงในทางกลับกันพลังงานจากล้อจะเปลี่ยนมอเตอร์ ซึ่งทำหน้าที่เหมือนเครื่องกำเนิดไฟฟ้าส่งพลังงานกลับไปยังแบตเตอรี่ ระบบขับเคลื่อนมอเตอร์ไฟฟ้า ระบบช่วยมอเตอร์ไฟฟ้าให้กำลังเพิ่มเติมเพื่อช่วยเครื่องยนต์ในการเร่งแซงหรือขึ้นเขาสิ่งนี้ทำให้สามารถใช้เครื่องยนต์ที่มีขนาดเล็กลงและมีประสิทธิภาพมากขึ้นในรถยนต์บางรุ่นมอเตอร์เพียงอย่างเดียวให้กำลังสำหรับสภาพการขับขี่ความเร็วต่ำที่ เครื่องยนต์สันดาปภายในมีประสิทธิภาพน้อยที่สุดเครื่องยนต์แก๊สเริ่มปิดอัตโนมัติไฟฟ้าเครื่องยนต์ดับเครื่องยนต์ โดยอัตโนมัติเมื่อรถหยุดนิ่งและสตาร์ทใหม่เมื่อเหยียบคัน